กรุงเทพของเราแล้วก็เขตปริมณฑลนะคะจะต้องระวังอะไรบ้างนะคะสทนช.นะคะสรุปสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศนะคะภาคเหนือเนี่ยมีปริมาณฝนสะสมสูงสุดเตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 24-30 สิงหาคมนะคะก็คือต้องจับตามองปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่ปริมาณน้ำมากกว่า 80% รวมทั้งเฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่งและระดับน้ำเพิ่มฉับพลันในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
โดยช่วงวันที่ 30 ถึงวันที่ 5 กันยายนเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำทั้งจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพก็ยังต้องเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงด้วยค่ะ
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง